ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับ จะด้วยความตั้งใจก็ดี บังเอิญก็ดี อาจจะครั้งแรกหรือว่าครั้งไหนๆก็ดี พวกเรามีความยินดีที่ได้เจอกันกับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ได้ฟัง ขอบคุณที่ได้ทำ ขอบคุณที่ได้เลือก ขอบคุณที่ได้ใช้ชีวิตแทนคนอีกมากมายที่เขาไม่มีโอกาสนั้นๆนะ ไม่มีกล้องตัวไหนบนโลกใบนี้ที่บันทึกความงดงามของภาพที่อยู่ตรงข้างหน้าเราได้เท่าสองตานะ ไม่มีเครื่องบันทึกเสียงชนิดไหนที่รับการได้ยินได้ดีเท่าสองหูของเราไม่มีแล้วนะ ขอให้ทุกคนนะครับ จงใช้ชีวิตแทนคนมากมายที่เขาไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแล้วนะครับ หนึ่งวินาทีของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้สวนทางกับหนึ่งวินาทีของการที่จากโลกใบนี้ไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่เราเบื่อชีวิต มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่พยายามยื้อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป ในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิต มีผู้คนจำนวนไม่น้อยบนโลกใบนี้ ที่กำลังจะลาจากโลกใบนี้ไปเช่นกัน ในขณะที่หลายๆคนกำลังคิดจะจบชีวิตของตัวเองจากโลกใบนี้ มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเช่นกันที่สวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนให้พวกเขามีชีวิตเพื่อได้อยู่เคียงข้างกันกับเรา จงมีชีวิตเพื่อได้ใช้ชีวิตครับมีบางคำที่ยังค้างคาจากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพลากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน เหมือนความฝันที่มีแต่ไม่เคยโบยบิน เหมือนคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่ วันในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสียดายอยากจะไปยังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลา จนมารู้ซึ่งตัวเรามันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมี อยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย อยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่หลุดลอยพอฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกความฝันที่หล่นหาย หากฉันรู้สึกว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรักให้กันได้ฟัง ในตอนที่ยังคงพบเจอแต่เมื่อพอมันช้าไปเราก็ต่างเลือนหายบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังไม่มีอยู่แล้ว ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจเพราะถ้ารู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ใจฉัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกถึงกันได้แค่นี้ จริงๆบทเพลงนี้เดินทางมาสองปีกว่าๆแล้วนะครับจากเรื่องราว ชีวิตของชายคนหนึ่ง ชายผู้ที่ผมบังเอิญได้เจอเขาในระหว่างการเดินทาง ชายผู้ที่ตั้งคำถามกับตัวผมและฉุกคิดทำให้ผมหวนคิดมาจนถึงณเวลานี้ เขาตั้งคำถามเอาไว้ว่าไอ้หนุ่มถ้าวันหนึ่งเองรู้ว่าเองกำลังจะจากโลกใบนี้ไป สิ่งที่เองนึกถึงมากที่สุดเป็นอะไร ด้วยความที่เราไม่รู้เนี่ยผมก็อาจจะตอบว่าสิ่งที่กลัวมากที่สุด น่าจะเป็นโลกหลังความตายทุกๆคนกลัวที่ต้องไปที่แห่งนั้นกลัวว่าอาจจะไม่มีครอบครัวไม่มีใครที่อยู่ที่แห่งนั้นเราอาจจะต้องเดินทางคนเดียว เขาบอกว่าไม่ได้ผิดอะไรเลยที่เองจะตอบแบบนั้นแต่เองอยากฟังคำพูดของข้าคำตอบของข้าไหมเพราะเรายืนอยู่กันคนละมุมคนละจุดกันข้ากำลังจะจากโลกใบนี้ไปด้วยมะเร็งระยะสุดท้ายนี่คือคำพูดของเขาในเวลานั้นนะ สิ่งที่ข้าเองนึกถึงมากที่สุด ไม่ใช่โลกหลังความตาย แต่คือโลกใบนี้แหละที่มันกำลังตามหลอกหลอนข้าอยู่ในทุกคืนทุกวัน ตั้งคำถามกับตัวของข้าเองทุกวันว่าสถานที่แค่เนี้ยที่อยากจะไปอยู่ตลอดทำไมถึงไม่ไปมารู้สึกตัวอีกทีทำไมถึง ถึงไม่มีโอกาสที่จะไปแล้วนะ ท้ายที่สุด แม้กระทั่งคนที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยคิดว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ตลอด ก็ไม่เคยได้บอกเขารักเขาเลย สุดท้ายเขาก็ต้องจากกันบางคนก็แค่ห่างไกลโชคร้ายหน่อยก็คือไม่มีวันได้พบได้เจอกันอีก ความหมายของชีวิต ที่ผมและหลายคนตามหาอยู่ท้ายที่สุดผมเพิ่งรู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยความหมายของชีวิตก็เป็นเพียงแค่การที่เราได้มีชีวิตอย่างมีความหมายในแต่ละวันแค่นั้นเองนะ ทำในสิ่งที่อยากจะทำนะครับทานในสิ่งที่อยากจะทานเลือกในสิ่งที่อยากจะเลือกใช้ชีวิตกับคนที่อยากจะใช้ ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีมะรืนนี้มีแค่ตอนนี้และวินาทีนี้เท่านั้นครับ อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลา จนมารู้ซึ่งตัวเรามันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกถึงกันได้แค่นี้ ขออนุญาตนะครับก่อนที่จะสิ้นสุดบทเพลงนี้ไปนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้วันคืนกับคนที่เรารักให้มากๆนะครับผมมีคำถามที่จะถามทุกคนสองข้อเช่นกันถ้าวันหนึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางคนเดียวสถานที่ที่เรากำลังจะไปมันจะมีความหมายสำหรับเราอยู่หรือเปล่านะ และวันหนึ่งถ้าเราสัญญากับใครสักคนหนึ่งเอาไว้แล้วเขามาจากเราไปเราจะยังเป็นคนที่รักษาสัญญานี้ไว้อยู่หรือเปล่า นี่คือเหตุผลที่ผมเองกำลังเดินทางอยู่ในทุกวันนี้เพื่อที่จะรักษาสัญญากับน้องสาวผู้เป็นที่รักของผมที่เขาได้จากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันวาเลนไทน์ของปีนี้ครับ หากฉันรู้สึกว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรักให้กันได้ฟัง ในตอนที่ยังคงพบเจอ เมื่อพอมันช้าไป เราก็ต่างเลือนหายบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังไม่มีอยู่แล้ว อยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจเพราะถ้ารู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ใจฉั นที่หลุดลอยพอฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกถึงกันได้แค่นี้ และอีกไม่นาน จะลาลาก็ต้องมานับช่วงเวลาที่หล่นหาย ไม่เคยคิดถึงเส้นทางหลังความตายคิดแค่เพียงเสียดายที่ผ่านมา ขอบคุณครับ และชายผู้ที่เป็นเจ้าของสตอรี่เขาก็ได้จากโลกใบนี้หลังจากที่เพลงนี้ปล่อยไปไม่นานนะฮะมีแต่เรื่องราวของเขาที่กำลังส่งต่อกับคนทุกคนอยู่ สุดท้ายนะฮะผ่านไปแค่วินาทีเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอดีตหมดเลยครับ และทุกๆเรื่องใหญ่ที่กำลังเรากำลังเจอเจออยู่ก็จะกลายเป็นเพียงแค่เรื่องหนึ่งในชีวิตเท่านั้นนะครับ